ถ้าเราเปลี่ยนหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรแล้ว ถ้ามีการช่วยเหลือไร่ละพัน เงินจะเข้าบัญชีเราไหม กรณีนี้มีคำตอบ เป็นคำถามของพี่วนิดา น่าจะเป็นข้อสงสัยของใครหลาย ๆ คนนะคะ ขออนุญาตตอบผ่านคลิปนี้เลยนะคะ กรณีที่เรามีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าครัวเรือน แจ้งเปลี่ยนกับเจ้าหน้าที่ และเจ้าหน้าที่เปลี่ยนแปลงให้ในระบบแล้วนะคะ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกถ่ายโอนมาเป็นของเราโดยอัตโนมัติ โดยจะลิงก์กับเลขบัตรประชาชนของเรานะคะ ที่เชื่อมโยงไว้กับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรของกรมการปกครอง ซึ่งจะเชื่อมทุกอย่างอยู่ในนั้น ข้อมูลทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็กรณีถ้าเกิดมีการช่วยเหลือ จะเป็นการช่วยเหลือที่ผ่านบัญชีของ ธ.ก.ส. เท่านั้นนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้ แต่ในปัจจุบันก็คือเป็นบัญชีของ ธ.ก.ส. บัญชีออมทรัพย์นะคะ ชื่อของคนขึ้นทะเบียน แล้วก็หากมีการช่วยเหลือ กรณีที่จะโอนสำเร็จก็คือบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหว มีเงินเข้ามีเงินออกตลอด อัปเดตสถานะบัญชีให้เป็นปัจจุบันตลอด ชื่อบัญชี คำนำหน้าชื่อกับเลขบัตรประชาชนต้องตรงกันนะคะ ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ กรณีมีการเปลี่ยนแปลงชื่อหรือนามสกุล หรือคำนำหน้าชื่อ หรือที่อยู่นะคะ ต้องแจ้งเปลี่ยนทั้ง ธ.ก.ส. ที่เป็นแหล่งโอนเงิน ทั้งสำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ ที่เป็นแหล่งข้อมูล ถ้าตามฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรเปลี่ยนมาแล้วก็ควรจะเปลี่ยนทุกสถานที่ราชการที่เราใช้ข้อมูลในการเข้าถึงนะคะ สามารถเปลี่ยนให้ตรงกันให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่มีปัญหาในการโอนเงินนะคะ